ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเฮ็ดให้ไหลจักหน่อย เอาตังค์มัน ไล่ขวางลงมือ มันสิมีโฆษเมื่อกี้ก็ไปเปิดโฆษณาเราเด้พี่น้องไปเปิดโฆษณาแล้ว เพราะว่าผู้ใดเข้ามาเห็นโฆษณาว่าซั่นคือเปิด คือบ่เห็นโฆษณาแต่ว่าไปบ่เห็นของเจ้าของเลยไปเห็นอยู่ โทรศัพท์ผู้อื่นน่ะเมื่อกี้เข้ามามีโฆษณาบ่เห็น โฆษณาหาได้จักโตพี่น้อง ได้เลี้ยง ได้เลี้ยงงัวจักโต <laughs> ได้เลี้ยงงัวจักโต ได้เลี้ยงงัวได้จักโตบ่น้อพี่น้อง ได้เลี้ยงงัวพอสองสามโต <laughs> ไปเบิ่งของอั่นคุณพี่อิหยังน้อ เพิ่นเลี้ยงงัวหลายโตเดะ แต่ผู้ข้าเฮ็ดเอาเองบ่เป็น แล้วตั้งแต่พี่ยูสิจัดให้เนาะ แล้วตั้งแต่เขาสิจัดให้ว่าสิเอาโคลงจักโตจักโต ได้จักโตก็ตามนั่นล่ะตามพี่ยูเฮ็ดให้ ผมบ่ได้เฮ็ดเอาเอง <coughs> คุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ใส่รัน ไม้เขียนเสื้อเขียนผ้าอยู่ไสน้อ ร้อนแรง <coughs>
ถูกใจไหมได้เป็นตะกร้าไหมนะ ฮะ เอาไปให้บ้าง บอก บอก ถูกใจคุณแม่ผม
ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
บัวก็ไม่ไว้ศาลพระภูมิ
มีบัวมีบัวกับกล้วยไม้ขอโทษค่ะมีบัวสอง
งั้นกล้วยไม้ไปไว้ข้างนอกบัวไงเดี๋ยวไว้ในห้องดีกว่า
บัวข้างล่าง
สวัสดีค่ะ อั่น ไผน้อมาคือจั่ง